เข้าสู่ตอนที่เก้าค่ะ แฮร์รี่และรอนกลับมาที่บ้านโพรงกระต่ายช่วงวันคริสต์มาส แฮร์รี่เล่าเรื่องปฏิญาณไม่คืนคำให้รอนฟัง ซึ่งแฮร์รี่เองก็ยังไม่เข้าใจความหมาย รอนเลยบอกว่าการทำปฏิญาณไม่คืนคำจะไม่สามารถยกเลิกได้ ถ้าจะยกเลิกคนคนนั้นก็จะตาย ตอนรอนอายุห้าขวบ เฟรดและจอร์จเคยบังคับให้รอนทำปฏิญาณไม่คืนคำด้วย แต่ว่าพ่อดันมาเห็นซะก่อน นั่นเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่พ่อโกรธหนักมาก เฟรดบอกว่าก้นซ้ายของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในตอนนั้นเฟรดกับจอร์จเดินเข้ามาในครัว พวกเขาบอกว่าจินนี่เพิ่งเล่าให้ฟังเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าลาเวนเดอร์ พวกเขาอยากรู้ว่ามันเป็นไปได้ยังไงที่ลาเวนเดอร์ตกหลุมรักรอน ลาเวนเดอร์เกิดอุบัติเหตุจนสมองกระทบกระเทือนหรือเปล่า ในตอนนั้นรอนกำลังช่วยนางวีสลีย์ทำอาหารอยู่พอดีค่ะ เขาก็เลยขว้างมีดใส่เฟรด นางวีสลีย์เข้ามาเห็นพอดี เธอก็โกรธมากและสั่งว่าอย่าให้แม่เห็นแกขว้างมีดอีกเชียวนะ รอนก็ได้แต่พึมพำว่าครั้งหน้าเขาจะไม่ทำให้แม่เห็น เฟรดกับจอร์จกำลังจะออกไปเที่ยวเล่นข้างนอก รอนก็เลยถามว่าพวกพี่ๆจะไปไหนกัน มาช่วยทำครัวหน่อยได้ไหม เพราะว่าพวกพี่ๆใช้เวทมนต์ได้ แต่พวกเราใช้เวทมนต์ไม่ได้ แต่ว่าเฟรดกับจอร์จปฏิเสธค่ะ พวกเขาบอกว่าจะออกไปเล่นไพ่มายากลโชว์เด็กผู้หญิงมาเกิล เด็กผู้หญิงคนนั้นน่ารักมาก และเธอก็ชอบมายากลของพวกเขามาก เพราะว่ามันเหมือนเวทมนต์แท้ๆเลย หลังจากที่ทุกคนเดินออกไปจากห้องครัวแล้ว แฮร์รี่ก็บอกต่อว่าเขาจะบอกคนอื่น เรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างสเนปกับเดรโก ซึ่งเขา plan จะบอกดัมเบิลดอร์กับนายวีสลีย์พ่อของรอนด้วย แต่ว่ารอนคิดว่าพ่อและดัมเบิลดอร์จะต้องเข้าข้างสเนปและบอกว่าสเนปไม่ได้ช่วยเดรโก แต่อาจจะพยายามสืบว่าเดรโกมีแผนอะไรต่างหาก คืนก่อนวันคริสต์มาส ครอบครัววีสลีย์และแขกก็นั่งกันอยู่ในห้องนั่งเล่น แฮร์รี่บอกกับนายวีสลีย์เรื่องของสเนปและเดรโก ซึ่งก็เป็นไปตามที่รอนคิดไว้จริงๆ นายวีสลีย์บอกว่าดัมเบิลดอร์ไว้ใจสเนป ลูปินก็เสริมขึ้นมาว่าเขาเองไม่ได้ชอบสเนปหรอก แต่สเนปก็มีบุญคุณกับเขาตอนที่เขาสอนอยู่ที่ฮอกวอตส์ สเนปก็ช่วยปรุงน้ำยาระงับหมาป่าให้เขาทุกเดือนเลย แต่แฮร์รี่กลับคิดว่าสเนปไม่กล้ามาวุ่นวายกับลูปิน เพราะว่าดัมเบิลดอร์จับตาอยู่ และนั่นก็ทำให้ลูปินเห็นว่าแฮร์รี่เกลียดสเนปมากจริงๆ แฮร์รี่ถามลูปินว่าช่วงนี้ทำอะไรบ้าง ลูปินตอบว่าเขาลงไปใต้ดิน ใช้ชีวิตอยู่กับพวกมนุษย์หมาป่า ซึ่งเกือบทั้งหมดเป็นฝ่ายของโวลเดอมอร์ และเขาก็ทำหน้าที่เป็นสายลับ พวกมนุษย์หมาป่าคิดว่าถ้าหากมีโวลเดอมอร์ปกครอง พวกเขาจะมีชีวิตที่ดีขึ้น มนุษย์หมาป่าคนหนึ่งที่ชื่อว่าเฟนเรียเกรแบ็กเขาตั้งใจจะสร้างมนุษย์หมาป่าให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะชนะพ่อมด แล้วโวลเดอมอร์ก็สัญญากับเกรแบ็กว่าจะให้เหยื่อแลกกับการรับใช้ในครั้งนี้โวลเดอมอร์ชอบขู่ว่าจะสั่งให้เกรแบ็กไปกัดลูกของคนนั้นคนนี้ ซึ่งคำขู่เหล่านั้นก็มักจะได้ผล และเกรแบ็กก็เป็นคนที่กัดลูปินตอนเด็กๆ เพราะว่าพ่อของลูปินทำให้เกรแบ็กไม่พอใจพอถึงวันพระจันทร์เต็มดวงเกรแบ็กก็จะเตรียมตัวรออยู่ใกล้ๆเหยื่อ และแฮร์รี่ก็ถามลูปินว่ารู้จักเจ้าชายเลือดผสมไหม แต่ดูเหมือนว่าลูปินจะไม่รู้จัก เขาบอกว่าในโลกพ่อมดไม่มีเจ้าชาย แฮร์รี่เลยบอกว่าเขาได้ตำราเรียนเล่มเก่ามา ซึ่งเจ้าของเดิมมีชื่อว่าเจ้าชายเลือดผสม ลูปินก็เลยถามอายุของหนังสือเล่มนั้น แต่ว่าแฮร์รี่ก็ไม่มีข้อมูลเลย ในตอนกลางคืนหลังจากเข้านอนแล้ว แฮร์รี่ก็หยิบตำราปรุงยาขั้นสูงออกมา เขาพลิกดูวันที่ตีพิมพ์ หนังสือเล่มนี้มีอายุเกือบ ห้าสิบ ปีแล้ว ซึ่งพ่อของแฮร์รี่ก็ยังไม่ได้เข้าเรียนที่ฮอกวอตส์ในตอนนั้น ในเช้าวันต่อมา แฮร์รี่ตื่นขึ้นมาและพบกับรอนที่ทำหน้าขยะแขยง และถือสร้อยทองเส้นหนาไว้ในมือ รอนบอกว่าลาเวนเดอร์บราวน์ส่งสร้อยเส้นนี้มาให้ และมีจี้ห้อยด้วย แล้วมันเขียนว่าสุดหัวใจของฉัน รอนถามแฮร์รี่ว่าเฮอร์ไมโอนี่คบกับคอแม็กจริงๆหรอ แฮร์รี่บอกว่าเขาเห็นสองคนนั้นไปที่งานปาร์ตี้ของสลักฮอน แต่เขาคิดว่าสองคนนั้นไม่น่าจะเข้ากันได้เท่าไหร่ และนั่นก็ทำให้รอนดูร่าเริงขึ้นมานิดนึง แฮร์รี่ได้รับของขวัญวันคริสต์มาสปีนี้เป็นเสื้อกันหนาวถัก มีรูปลูกสนิชปักอยู่ด้านหน้า ซึ่งมาจากนางวีสลีย์ รวมทั้งสินค้าจากร้านเกมกลวิเศษวีสลีย์กล่องใหญ่จากเฟรดและจอช และยังมีห่อที่มีหนอนบรรจุไว้จำนวนมากจากครีเชอร์ พวกเขาลงมาทานอาหารกลางวันกัน ซึ่งทุกคนก็สวมเสื้อไหมพรมที่นางวีสลีย์ถักให้ ยกเว้นเฟลอร์ ดูเหมือนว่านางวีสลีย์จะไม่ยอมถักอะไรให้เธอเลย รอนพยายามถามเฟลอร์ว่าต้องการน้ำเกรวี่ไหม และรอนก็เผลอปัดโถใส่น้ำเกรวี่จนกระเด็น เฟลอร์บอกว่ารอนเนี่ยแย่พอๆกับทองส์เลย ทองส์ชอบเดินชนโน่นชนนี่ นางวีสลีย์ก็เลยพูดขึ้นมาว่าเธอชวนทองส์ที่รักมางานวันนี้ด้วย แต่ดูเหมือนว่าทองส์จะมาด้วยไม่ได้ค่ะ เพราะว่าลูปินบอกว่าทองส์จะไปงานฉลองวันคริสต์มาสกับครอบครัวของเธอเอง นางวีสลีย์ก็เลยจ้องไปที่ลูปินด้วยสายตาที่บอกว่ามันเป็นความผิดของลูปินที่ทำให้เธอได้เฟลอร์มาเป็นลูกสะใภ้แทนทองส์ แฮร์รี่ถามลูปินเกี่ยวกับผู้พิทักษ์ของทองส์ที่เปลี่ยนรูปร่างไป ลูปินบอกว่าผู้พิทักษ์สามารถเปลี่ยนแปลงได้ หากเกิดเหตุการณ์ตกใจสุดขีด หรือการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์อย่างรวดเร็ว ในตอนนั้นจู่ๆนางวีสลีย์ก็ร้องเสียงดัง และมองไปที่หน้าต่างห้องครัว ทุกคนหันไปทางนั้นและเห็นเพอร์ซี่วีสลีย์มาพร้อมกับท่านรัฐมนตรี นางวีสลีย์เปิดประตูแล้วโอบกอดลูกชาย สคริมเจอร์บอกว่าเขากับเพอร์ซี่มาทำธุระแถวนี้ เพอร์ซี่ก็เลยขอแวะมาหาพวกคุณซะหน่อย แต่ดูเหมือนว่าเพอร์ซี่ไม่ได้อยากทักทายคนอื่นๆในครอบครัวเลย สคริมเจอร์บอกว่าเขาอยากให้เพอร์ซี่ได้คุยกับครอบครัว แต่เขาอยากจะออกไปเดินชมสวนสักหน่อย จะได้ไม่รบกวนคนในบ้าน และสคริมเจอร์ก็หันมาทางแฮร์รี่แล้วบอกว่าพ่อหนุ่มคนนั้นน่ะมาเดินเล่นกับเขาหน่อยได้ไหม ทั้งลูปินและนายวีสลีย์ก็ทำท่าจะห้ามแฮร์รี่ แต่แฮร์รี่ก็บอกว่าไม่เป็นไร แฮร์รี่เดินเข้าไปในสวนพร้อมกับสคริมเจอร์ และสคริมเจอร์ก็บอกว่าเขาอยากเจอแฮร์รี่มานานแล้ว แต่ดัมเบิลดอร์คอยปกป้องแฮร์รี่ตลอดเลย พวกเรารู้ดีว่าเรื่องนี้มันถูกบิดเบือน ทั้งเรื่องคำพยากรณ์และคนที่ถูกเลือก และสคริมเจอร์ก็ถามแฮร์รี่ว่าได้คุยเรื่องนี้กับดัมเบิลดอร์ไหม ดัมเบิลดอร์พูดว่าไงบ้าง แต่แฮร์รี่ก็ตอบไปแค่ว่านั่นมันเป็นเรื่องระหว่างเขาและดัมเบิลดอร์สองคน สคริมเจอร์บอกต่อว่าผู้คนเชื่อว่าแฮร์รี่คือวีรบุรุษที่จะทำลายคนที่คุณก็รู้ว่าใคร และเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวัง มันคือหน้าที่ของแฮร์รี่ที่จะยืนหยัดอยู่ข้างกระทรวงนะ ถ้ามีคนเห็นแฮร์รี่เดินเข้าๆออกๆกระทรวงเวทมนต์บ้าง พวกเขาก็คงจะรู้สึกดี เขาจะแนะนำให้แฮร์รี่รู้จักกับหัวหน้าสำนักงานมือปราบมารด้วย เขารู้มาจากอัมบริดจ์ว่าแฮร์รี่อยากจะเป็นมือปราบมาร ซึ่งเขาจะช่วยได้ แฮร์รี่ก็เลยถามกลับไปว่าท่านรัฐมนตรีต้องการให้เขาทำเหมือนว่าเขากำลังเข้าไปช่วยกระทรวงเวทมนต์ใช่ไหม แต่มันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่าเขาไม่ชอบในสิ่งที่กระทรวงเวทมนต์ทำ เช่นจับสแตนชันพายไปขัง สคริมเจอร์พยายามอธิบายว่านี่มันเป็นช่วงเวลาอันตราย และมาตรการบางอย่างต้องนำออกมาใช้ ตอนนี้แฮร์รี่ยังเด็กมากและอายุแค่ สิบหก ปีเอง แต่ว่าสคริมเจอร์ยังพูดไม่ทันจบค่ะ แฮร์รี่ก็ย้อนถามกลับว่าดัมเบิลดอร์อายุมากกว่านั้นตั้งเยอะ แต่ดัมเบิลดอร์ก็คิดว่าสแตนชันพายไม่ควรไปอยู่ในคุกอาสคาบัน ท่านรัฐมนตรีทำให้สแตนเป็นแพะรับบาป สคริมเจอร์ก็เลยถามกลับแฮร์รี่ว่าตกลงแล้วแฮร์รี่จะตัดความสัมพันธ์ระหว่างกระทรวงเวทมนต์เหมือนที่ดัมเบิลดอร์ทำใช่ไหม และแฮร์รี่ก็ตอบไปว่าเขาไม่อยากถูกใช้ และมันเป็นหน้าที่ของกระทรวงเวทมนต์ที่จะต้องตรวจสอบว่าคนคนนั้นเป็นผู้เสพความตายจริงๆหรือเปล่า และท่านรัฐมนตรีเองก็ไม่ได้สนใจหรอกว่าเขาจะเป็นหรือตาย ตราบใดที่เขาทำให้คนเชื่อได้ว่ากระทรวงเวทมนต์จะเอาชนะโวลเดอมอร์ได้ และแฮร์รี่ก็ยกมือขวาขึ้นมา ซึ่งมีรอยแผลเป็นเป็นคำว่าฉันต้องไม่โกหก ซึ่งอัมบริดจ์บังคับให้แฮร์รี่กรีดมันลงไปบนมือของเขาเอง แฮร์รี่บอกว่าตอนที่เขาพยายามบอกว่าโวลเดอมอร์กลับมาแล้ว ก็ไม่มีใครจากกระทรวงเวทมนต์เข้ามาช่วยเขาเลย และหากท่านรัฐมนตรีพยายามเข้ามาแทรกแซงฮอกวอตส์เหมือนอย่างที่ฝัดเคยทำ ก็คงจะมีจุดจบเหมือนฝัด ก็คือไม่ได้เป็นรัฐมนตรีอีกต่อไป และแฮร์รี่ก็เตือนสกริมเจอร์ว่าอย่ามายุ่งกับดัมเบิลดอร์เลย ทั้งคู่นิ่งกันไปสักพักหนึ่งค่ะ และสกริมเจอร์ก็บอกกับแฮร์รี่ว่าแฮร์รี่เป็นคนของดัมเบิลดอร์เต็มตัวเลยนะ และแฮร์รี่ก็ตอบกลับไปว่า ดีใจนะที่เราเข้าใจตรงกันได้สักที หลังจากปีใหม่ผ่านไปได้ สองสาม วัน แฮร์รี่ รอนและจินนี่ก็ต้องกลับไปที่ฮอกวอตส์ ซึ่งพวกเขาจะเดินทางด้วยผงฟลู กระทรวงเวทมนต์ได้เชื่อมต่อเครือข่ายผงฟลูเป็นกรณีพิเศษเพื่อส่งนักเรียนกลับไปที่นั่น นางวีสลีย์ยังคงร้องไห้มาตั้งแต่วันคริสต์มาสที่เพอร์ซี่เดินกระทืบเท้าออกจากบ้านไป ทั้งสามคนกลับมาที่ห้องนั่งเล่นของกริฟฟินดอร์และพบว่าเฮอร์ไมโอนี่มาถึงก่อนหน้านั้นแล้ว เธอถามว่าวันคริสต์มาสเป็นยังไงบ้าง รอนพยายามจะคุยกับเฮอร์ไมโอนี่แต่ว่าเขายังพูดไม่ทันจบ เฮอร์ไมโอนี่ก็หันไปคุยกับแฮร์รี่แทน เธอบอกว่าเธอมีอะไรจะให้แฮร์รี่ด้วย และเธอก็ยื่นกระดาษให้แฮร์รี่ ซึ่งเป็นจดหมายจากดัมเบิลดอร์เพื่อแจ้งวันเวลาสำหรับบทเรียนถัดไป ในตอนนั้นลาเวนเดอร์วิ่งเข้ามากอดรอน เฮอร์ไมโอนี่เลยบอกแฮร์รี่ว่าไปหาโต๊ะว่างๆนั่งกันเถอะ ส่วนจินนี่ก็ขอตัวไปหาดีนโทมัส แฮร์รี่เล่าเรื่องสเนปและเดรโกให้เฮอร์ไมโอนี่ฟัง แต่เธอก็คิดเหมือนกับคนอื่นๆ คือสเนปอาจจะพยายามหลอกเดรโกให้พูดออกมาว่าเดรโกกำลังจะทำอะไร แฮร์รี่ถามเฮอร์ไมโอนี่ว่าเคยได้ยินชื่อของเฟนเรียเกรแบ็กไหม เฮอร์ไมโอนี่บอกว่าเธอเคยได้ยินชื่อนี้ มันเป็นชื่อที่เดรโกเอามาขู่เจ้าของร้านบอเจนละเบิก นั่นทำให้แฮร์รี่คิดว่าเดรโกจะต้องเป็นผู้เสพความตายแน่ๆ ไม่เช่นนั้นเขาจะติดต่อกับเกรแบ็กไปทำไม แต่เฮอร์ไมโอนี่กลับคิดว่ามันเป็นแค่คำขู่เท่านั้นแหละ ในวันรุ่งขึ้นมีป้ายติดประกาศในห้องนั่งเล่นรวม ซึ่งป้ายเขียนว่าวิชาการหายตัวสำหรับนักเรียนอายุ สิบเจ็ด ปี หรือกำลังจะครบ สิบเจ็ด ปีในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สามารถเข้าเรียนวิชาการหายตัวจำนวน สิบสอง สัปดาห์ โดยอาจารย์จากกระทรวงเวทมนต์และค่าเรียน สิบสอง เกเลียน แฮร์รี่ รอนและเฮอร์ไมโอนี่ไปลงชื่อเพื่อลงเรียนวิชาการหายตัว แต่ในตอนที่รอนกำลังจะเขียนชื่อตัวเองอยู่นั้น ลาเวนเดอร์ก็มาข้างหลังและปิดตารอนและถามว่าวอนวอนทายซิใครเอ่ย และเฮอร์ไมโอนี่ก็เดินออกมาจากแถวทันทีด้วยสีหน้าไม่พอใจ ตลอดทั้งวันพวกนักเรียนก็พูดคุยแต่เรื่องการหายตัว ซึ่งพวกเขาตื่นเต้นมาก แฮร์รี่เองไม่ชอบการหายตัวเท่าไหร่ ซึ่งเขาคิดว่าการหายตัวด้วยตัวเองอาจจะดีกว่าการหายตัวแบบติดตาม รอนเองก็แอบเครียดนิดนึงเพราะว่าเฟร็ดกับจอร์จสอบผ่านได้ในครั้งแรก ส่วนชาลีพี่ชายอีกคนนึงก็สอบตกเพราะว่าเขาตัวใหญ่ ในเย็นวันนั้นแฮร์รี่ไปพบกับดัมเบิลดอร์ตามนัด ดัมเบิลดอร์เหมือนจะรู้เรื่องที่รัฐมนตรีสกริมเจอร์มาพบกับแฮร์รี่แล้ว เขาบอกว่านี่อาจจะเป็นแผนของฟัด เพราะว่าตอนที่ฟัดกำลังจะถูกโค่นล้มจากตำแหน่ง ฟัดก็พยายามจะขอเข้าพบแฮร์รี่เหมือนกัน เพื่อให้ช่วยเข้าข้างเขา แต่หลังจากที่สกริมเจอร์ได้รับตำแหน่งแทน สกริมเจอร์ก็ขอให้ดัมเบิลดอร์พาแฮร์รี่มาพบหน่อย และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้สคริมเจอร์และดัมเบิลดอร์ทะเลาะกัน แฮร์รี่บอกดัมเบิลดอร์เรื่องของสเนปและเดรโก แต่ดัมเบิลดอร์ก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรเลย ดังนั้นลืมๆมันไปซะ แฮร์รี่ก็โกรธดัมเบิลดอร์เพราะว่าดูเหมือนดัมเบิลดอร์จะรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว หรือว่าดัมเบิลดอร์เป็นคนสั่งให้สเนปไปสืบเดรโกจริงๆ แฮร์รี่ก็เลยถามว่าอาจารย์ไว้ใจสเนปใช่ไหม และดัมเบิลดอร์ก็บอกว่าคำตอบของเขาไม่เคยเปลี่ยนแปลง ดัมเบิลดอร์มีความทรงจำอีกสองเรื่องที่อยากจะให้แฮร์รี่ดูในวันนี้ ซึ่งทั้งสองเรื่องเขาได้มันมาด้วยความยากลำบาก ส่วนความทรงจำอันที่สองนั้นคือความทรงจำที่ดีที่สุดที่เขาหามาได้ ดัมเบิลดอร์บอกข้อมูลกับแฮร์รี่ก่อนที่จะเข้าไปดูความทรงจำว่าทอมริดเดิลมาถึงโรงเรียนวันแรก และหมวกคัดสรรก็ส่งเขาไปอยู่ที่สลิธีรินทันทีที่หมวกสัมผัสกับศีรษะ ทอมเป็นเด็กที่หน้าตาดีมาก และมีพรสวรรค์มากกว่าเด็กทั่วไป พวกอาจารย์ต่างสนใจในตัวทอมตั้งแต่วันนั้น เขาเป็นคนที่สุภาพ เงียบขรึม กระหายความรู้ และนั่นก็ทำให้หลายๆคนประทับใจ แต่สำหรับดัมเบิลดอร์เขาจับตาดูทอมตลอด และสังเกตได้ว่าทอมก็ดูระมัดระวังมากเวลาที่อยู่ต่อหน้าดัมเบิลดอร์ พอทอมเรียนในชั้นที่สูงขึ้น เขาก็รวบรวมเพื่อนๆในกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีทั้งคนที่อ่อนแอ ต้องการการคุ้มครอง รวมทั้งคนที่ทะเยอทะยานต้องการชื่อเสียง และพวกอันธพาลที่ต้องการผู้นำ บางคนในกลุ่มเป็นผู้เสพความตายรุ่นแรกตั้งแต่เรียนจบที่ฮอกวอตส์ ทอมควบคุมคนกลุ่มนี้อย่างเข้มงวดและไม่เคยถูกจับได้เลยสักครั้งเดียว แม้ว่าตลอดเจ็ดปีที่ทอมเรียนที่นี่จะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น แต่พวกเขาก็ไม่เคยถูกเชื่อมโยงกับเหตุการณ์เหล่านั้นเลย รวมทั้งเรื่องของห้องแห่งความลับที่เปิดออก จนทำให้มีนักเรียนหญิงคนหนึ่งตาย และแฮกริดก็กลายเป็นแพะรับบาป ดัมเบิลดอร์ตามหาความทรงจำเกี่ยวกับทอมได้ยากมาก เพราะว่าคนส่วนใหญ่กลัวเขา ดัมเบิลดอร์พยายามแกะรอยได้ สองสาม คนที่ยอมพูดมันออกมา ซึ่งคนเหล่านั้นบอกว่าทอมจดจ่ออยู่กับแต่เรื่องของพ่อแม่ตัวเอง เขาพยายามหาต้นตอของตระกูล ตามโล่รางวัลบ้าง ตามรายชื่อพรีเฟกต์หรือหนังสือประวัติศาสตร์ผู้วิเศษ แต่ทอมก็ไม่เจอข้อมูลเกี่ยวกับตระกูลริดเดิลเลย จนในที่สุดทอมก็ยอมรับว่าพ่อของเขาไม่เคยมาที่ฮอกวอตส์ และนั่นก็ทำให้ทอมทิ้งชื่อของตัวเองไปตลอดกาล หลังจากนั้นทอมก็หันมาหาข้อมูลฝั่งแม่ ซึ่งตอนแรกทอมเชื่อว่าแม่ไม่ใช่ผู้วิเศษ เพราะว่าแม่ยอมแพ้ต่อความตาย ทอมมีชื่อกลางว่ามาร์วโล นั่นทำให้ทอมค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเชื้อสายของสลิธีริน ตอนที่ทอมอายุได้ สิบหก ปี เขาออกมาจากโรงเลี้ยงเด็กกำพร้าและออกตามหาญาติตระกูลกอน หลังจากพูดจบดัมเบิลดอร์ก็เทสารแห่งความทรงจำลงไปในเพนซีฟ และทั้งคู่ก็เข้ามาอยู่ในบ้านของตระกูลกอนอีกครั้ง แต่ว่าครั้งนี้มันสกปรกมากกว่าครั้งก่อน มีอาหารเน่าขึ้นรา มอร์ฟินนั่งอยู่ในบ้านหลังนั้น แต่ว่าคราวนี้ผมและเคราของเขายาวจนแฮร์รี่มองไม่เห็น จู่ๆมีเสียงเคาะประตู และมอร์ฟินก็ยกไม้กายสิทธิ์ขึ้นมา ส่วนมืออีกข้างหนึ่งถือมีด มอร์ฟินเปิดประตูออก และพบกับทอมยืนอยู่ตรงนั้น มอร์ฟินพุ่งเข้าใส่ทอมทันที แต่ทอมก็พูดว่าหยุดด้วยภาษาพาเซล มอร์ฟินตกใจเพราะว่าทอมพูดภาษาพาเซลได้ ทอมเลยถามว่ามาร์วโลอยู่ไหม และมอร์ฟินก็ตอบไปว่ามาร์วโลตายไปหลายปีแล้ว และเขาคือมอร์ฟินลูกชายของมาร์วโล ในจังหวะนั้นมอร์ฟินปัดผมตัวเองออกไปจากใบหน้า และแฮร์รี่ก็สังเกตเห็นว่ามอร์ฟินสวมแหวนหินสีดำที่มือขวา มอร์ฟินบอกว่าตอนแรกเขาคิดว่าทอมคือมักเกิลคนนั้นซะอีก หน้าเหมือนกันอย่างกับแกะ ทอมก็เลยถามต่อว่ามักเกิลคนไหน มอร์ฟินตอบว่ามีมักเกิลคนหนึ่งอยู่ที่บ้านหลังใหญ่นั่นไง น้องสาวของเขาตามมันไป แต่สุดท้ายมันก็กลับมาและทิ้งน้องสาวของเขาไป น้องสาวของเขาเอาล็อกเก็ตของสลิธีรินไปด้วย ในตอนนั้นดัมเบิลดอร์ก็จับแขนของแฮร์รี่ และทั้งคู่ก็กลับมาที่ห้องทำงานของดัมเบิลดอร์ ดัมเบิลดอร์บอกว่าความทรงจำของมอร์ฟินมีเท่านี้ เพราะเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น มอร์ฟินตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วพบว่าเขานอนอยู่ที่พื้นคนเดียว และแหวนของมาร์วโลก็หายไป ระหว่างนั้นหญิงรับใช้ที่บ้านของริดเดิลก็วิ่งไปตามถนนและบอกว่ามีศพของสมาชิกครอบครัวริดเดิลสามศพนอนตายอยู่ในห้องนั่งเล่น ซึ่งในสามศพนั้นมีทอมริดเดิลซีเนียร์ซึ่งเป็นพ่อของวอลเดอมอร์รวมทั้งปู่และย่าของวอลเดอมอร์เอง จนถึงตอนนี้พวกมักเกิลก็ยังไม่รู้ว่าทั้งสามคนนั้นตายได้ยังไง เพราะคำสาปพิฆาตจะไม่ทิ้งร่องรอยเอาไว้ กระทรวงเวทมนต์จับมอร์ฟินไปทันทีเพราะว่ามอร์ฟินเป็นพ่อมดที่เคยมีอดีตทำร้ายมักเกิลและมอร์ฟินก็ยอมรับสารภาพ พวกเขาตรวจสอบไม้กายสิทธิ์ของมอร์ฟินและพบว่ามันใช้ก่อเหตุจริงๆ และมอร์ฟินก็ยอมถูกจับขังที่อัสคาบัน แต่เขาก็ยังคาใจเรื่องแหวนพ่อที่หายไป และมอร์ฟินก็ตายในคุก ดัมเบิลดอร์คิดว่าวอลเดอมอร์สะกดนิ่งลุงของตัวเอง และเอาไม้กายสิทธิ์ของลุงไปฆ่าทอมผู้เป็นพ่อ รวมทั้งปู่และย่าเพื่อล้างแค้นที่ตระกูลนี้ทอดทิ้งเขา และวอลเดอมอร์ก็กลับมาที่บ้านของตระกูลกอนเพื่อฝังความทรงจำปลอมให้กับลุง เอาไม้กายสิทธิ์ไปคืน และเอาแหวนหินสีดำนั้นไป ดัมเบิลดอร์ขอพบกับมอร์ฟินไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่มอร์ฟินจะเสียชีวิต ความทรงจำนี้ได้มายากมากเพราะว่าต้องใช้ความเชี่ยวชาญเรื่องการพินิจใจ และเมื่อดัมเบิลดอร์ได้เห็นในสิ่งที่เกิดขึ้น ดัมเบิลดอร์ก็พยายามจะช่วยมอร์ฟินให้พ้นโทษ แต่มอร์ฟินก็ดันมาตายซะก่อน แฮร์รี่ถามว่าตอนนั้นโวลเดอมอร์อายุยังไม่ถึงเกณฑ์ ทำไมกระทรวงเวทมนต์จับไม่ได้ ดัมเบิลดอร์บอกว่ากระทรวงเวทมนต์ตรวจจับได้ หากมีการใช้เวทมนต์เกิดขึ้น แต่จะไม่สามารถตรวจจับคนที่เสกเวทมนต์ได้ เหมือนตอนที่แฮร์รี่โดนกล่าวหาว่าใช้คาถาลอยตัว ทั้งๆที่จริงแล้วด็อบบี้เป็นคนเสก และดัมเบิลดอร์ก็ให้แฮร์รี่ดูความทรงจำอันสุดท้าย ซึ่งมาจากสลักฮอร์น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ห้องทำงานของสลักฮอร์น ซึ่งมีนักเรียนชายหกคนนั่งอยู่ รวมทั้งทอมริดเดิล แฮร์รี่สังเกตว่าทอมสวมแหวนหินสีดำ นั่นหมายความว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ทอมได้ฆ่าพ่อของตัวเองไปแล้ว ทอมถามสลักฮอร์นว่าเขาได้ยินเรื่องของอาจารย์คนหนึ่งที่กำลังจะเกษียณ มันคือเรื่องจริงใช่ไหม และสลักฮอร์นก็ตอบขำๆว่าเธอรู้เรื่องพวกนี้มากกว่าอาจารย์ที่นี่ซะอีก และสิ่งที่แปลกประหลาดก็เกิดขึ้นเมื่อมีหมอกควันหนาปรากฏ และตามมาด้วยเสียงของสลักฮอร์นที่ฟังดูไม่เป็นธรรมชาติพูดว่า เธอจะไปในทางที่ผิด จำคำของฉันไว้ และหมอกนั้นก็หายไป ภาพตัดสลับไปสลับมา มีฉากที่สลักฮอร์นบอกกับนักเรียนว่าถึงเวลาเข้านอนแล้ว นักเรียนทุกคนก็เดินออกจากห้องไป ยกเว้นทอมริดเดิลที่ดูอ้อยอิงรั้งท้าย ทอมถามสลักฮอร์นว่าเขามีเรื่องสงสัยเกี่ยวกับฮอครักซ์ และจู่ๆหมอกหนาก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง และเสียงของสลักฮอร์นก็พูดขึ้นมาว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับฮอครักซ์นั้น ออกไปจากที่นี่ซะ และอย่าให้ฉันได้ยินเธอพูดถึงเรื่องนี้อีก และแฮร์รี่ก็กลับมาที่ห้องทำงานของดัมเบิลดอร์อีกครั้งค่ะ ดัมเบิลดอร์บอกว่าความทรงจำนี้ถูกดัดแปลง เพราะว่าสลักฮอร์นละอายใจในสิ่งที่ตัวเองทำ เขาก็เลยดัดแปลงและลบความทรงจำที่ไม่อยากเห็นออกไป และนี่เป็นครั้งแรกที่ดัมเบิลดอร์จะให้ภารกิจแฮร์รี่ แฮร์รี่จะต้องเกลี้ยกล่อมสลักฮอร์นให้มอบความทรงจำที่แท้จริงมาให้ได้ ซึ่งมันจะเป็นข้อมูลที่สำคัญที่สุด แฮร์รี่ถามว่าใช้สัจจะเซรุ่มหรือคาถาพินิจใจได้ไหม ดัมเบิลดอร์บอกว่าสลักฮอร์นเป็นพ่อมดที่เก่งมาก และสลักฮอร์นคงจะต้องเตรียมรับมือกับของพวกนี้ไว้แล้ว และดัมเบิลดอร์ก็บอกให้แฮร์รี่โชคดี